สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่สิบเจ็ดเดือนสี่เด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้ตีสี่ก็เดินทางแล้วครับ กลับไปทำงานไปวิ่งรถต่อ สวัสดีครับผมสายชลคนโก้ คนเดิมพูดเร็วคือเก่า เดี๋ยวก็จะเดินทางไปหาทำงานแล้วนี่ ก่อนจะไปก็ มา รถสวนให้แม่เฒ่ากันมากับลูกชายกับเมียเมียกำลังใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก นายอย่า ทำไปเลยนะเอาไปหาหนังดีวะคือนี่มันนั่งเอาโตโตมานั่งนี่เฮ้ยนี่ นี่นาย นั่งนั่นไป บางทีไม่มีอะไรไปไป เอาโตไปนั่งนู่นเลย เดี๋ยวมันร้อนเออนั่งนั่งก็ได้ นั่งอยู่นั่นแหละ มาใส่ปุ๋ยให้แกใส่ฝุ่น ตัวเมียใส่เดี๋ยวผมจะลดน้ำ ว่าอยู่บ้านนอกเองก็ซ้ำนี่แหละปลูกผัก ตรง ฝั่งบ่อแถวบ้านผมก็เรียกฝั่งบ่อเด้อ แถวฝั่งบ่อฝั่งสระนี่แหละครับ แล้วก็มา ปุ๋ย ไม่เท่าเลี้ยงงัวเลยขี้งัว ฝุ่นไม่ได้ซื้อใครหรอก เอามากระบะ อยู่บ้านเองซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้อง ชีวิต เห็นแล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้านปลูกผักเลี้ยงงัว ทำกับโกเก็กไปแต่ก็มาไม่ได้ เพราะว่ายังไม่หมดหนี้หมดสินก็เลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ให้เมียลงมาอยู่บ้านก่อน พอเฒ่าแก ไม่ค่อยสบาย อายุจะเจ็ดสิบแล้ว เลยให้เมียลงมาก่อน ลูกชายตัดผมใหม่อย่างเท่ เนี่ยคนเฒ่าอยู่บ้านน้อยมีเราปลูกพริกปลูกผัก มีพริกมี ใบนางหลัก ภาษาอีสานก็อีตู กะเพรา ถั่ว ต้นหอม อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเธอที่เขาดองนะเฮ้ย ที่เขาใส่กับผัดไทยน่ะ กุ้ยช่าย นี่เด้อกุ้ยช่าย ฟักทอง ถามว่าปลูกหลายไหมไม่หลายหรอก ก็พอได้กิน แกก็ไม่เท่าก็หกสิบกว่าละ แตงไทย โหระพา มีเมื่อไหร่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็พอได้อยู่ได้กินเนี่ย ผักชีใบมนกับปูแล้วมันไม่เกิด อยู่แต่ผักชีนี่แหละวะผักชี ผักชีลาวอ่ะบ้านผมเรียกผักชีลาวเด้ออันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับผักชีลาว ไอ้แบบนี้บ้านผมเรียกผักชีธรรมดาครับผักชีใบมน แต่ผักชีลาวผักชีฝอย นี่ ด้วย โอ้อยู่บ้านเองสำเนียงโอเคแล้วไม่ต้องไปซื้อใครกิน ขยันทำขยันนั่นเถอะ ซื้อเขาก็แพงทุกวันนี้พริกแพง หอมก็แพง อีตูสะระแหน่ กะเพรา ถ้าเข้าไปในเมืองแพงหมดอยู่บ้านเองไม่ต้องซื้อสั่ง ฮะ นั่นแหละนี่นี่ผมทำสะพานให้ไม่เท่าไหมเด้อ ตอนแรกแกมีซ้ำนี่นึงมีแค่นี้นะซ้ำนี่ มีแค่อันเดียวเลยครับผมไปต่อให้แกสงสารแก ก็จะมีแต่เมียอะไรก็ลูกมา ทางงานผมจะเอาลูกกระบะไว้แล้ว ไว้วิ่งซื้ออะไรรถนะครับเวลาอะไรหกล้อ เวลาหกล้อมันห่างเองก็ไว้วิ่งซื้อ เพื่อได้ไปแถวลังทรงลังซิดหรือว่าไปไกลๆหยุดยามันก็จะเอาลูกกระบะไปแป๊บเดียว นายไม่ไปกลางหลุมแล้วนาย
ดูแดดออกบอก
นี่ลูกชาย ไม่มีแดด
แดดออกยัง
ยังไอ้นั่นก็ม้วนดิเห็นไหมเนี่ยมันจะมีสายม้วนนะ ลูกชายกับปีหน้าขึ้นปสองแล้ว เอาพึ่งไว้กันไหนนายมาพึ่งไว้ตรงนี้ พึ่งแบบเก่าเลย อืมมาพอแค่นั้นสำนักครับ เป็นไงไหมลูกชายอย่างที่วัยรุ่นนะ แม่ วัยรุ่นในเมืองบวกบ้านนอก <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วครับ ขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงกันสนายอวยพรไปเลย
แข็งแรงเด้อทุกคนฟังนะ
ลำลำรวยๆ
เราเรื่อยๆอย่าจนเด้อ
อย่าเจ็บอย่าจนเอออย่าเจ็บป่วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามการชมเด้อ
<laughs>